สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ในช่วง ปลายเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์ และก็ดูแนวโน้มในส่วนของราคามันสำปะหลังในช่วงเดือนกันยายน 2567 นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือก็เอาใจช่วยท่านผู้ชมที่โดนภัยในส่วนของน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันช่วงนี้ราคามันหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะนิ่งนะครับ เนื่องจากสถานการณ์มันสำปะหลังที่ออกตอนนี้ก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ที่น่าคิดตอนนี้ก็คือในส่วนของราคามันก็ ยังคงนิ่งนะครับ ภาพรวมราคารับซื้อหน้าลานตอนนี้อยู่ที่ประมาณบาท60ถึง2บาทนะครับ ในส่วนของราคาเฉลี่ยรับซื้อหน้าลานขึ้นอยู่กับโซนพื้นที่นะครับ ในส่วนของ ราคามันสำปะหลังช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมโดยทั่วไปก่อนที่จะมาดูวิเคราะห์แนวโน้มของราคาในช่วงเดือนกันยายนนะครับ สถานการณ์โดยทั่วไปในช่วงนี้ถ้าเป็นในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าเป็นช่วงขาลงนะครับในระยะยาว ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมเนี่ยราคาแป้งมันนะครับถอยลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ เป็นช่วงขาลงนะครับ ช่วง วันที่ 6 สิงหา 17.60 บาทถึง 17.80 บาท พอวันที่ 15 17.40 บาทถึง 17.60 บาท พอช่วงวันที่ 20 17.10 บาทถึง 17.30 บาทนะครับ จะเห็นว่า ภาพรวมยังคงในเป็นขาลงนะครับ ในระยะยาวยังเป็นขาลงในส่วนของแป้งมันสำปะหลังหัวมันนะครับ หัวมันถ้าดูตอนนี้จะเห็นนะครับ ราคาเริ่มขยับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมราคาร่วงลงไป แล้วก็หลังจากนั้นก็ตอนนี้สถานการณ์น่าจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะโซนแถวโคราชนะครับ บางพื้นที่มันรวมรับซื้อกันอยู่ที่ 2 บาทกว่านะครับ2บาท10 2บาท20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าคิดก็คือในส่วนของมันเส้นตอนนี้ราคาเริ่มขยับลงนะครับ ราคาถอยลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นขาลงนะครับ ตรงนี้ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือราคา ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า เริ่มที่จะถอยลงนะครับในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะครับ ราคาแป้งมันสำปะหลังเริ่มที่จะถอยลงนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยก็เช่นเดียวกันนะครับราคาถอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นในชัดเจนว่าราคาเป็นช่วงขาลงนะครับภาพรวมขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์แนวโน้มราคาเดือนกันยายนนะครับก่อนอื่นฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจล้นไร่ครับ ล้นไร่นะครับเรายังมี ราคาโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับท่านผู้ชมที่เป็น FC ส.เกษตรวันหยุดนะครับ สามารถสแกนไลน์ สอบถามราคาได้นะครับหรือว่าถ้าอยากได้ราคาพิเศษก็ไปสั่งซื้อทางแฟนเพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับก็มีราคาพิเศษให้มากกว่านี้นะครับมากกว่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็สอบถามรายละเอียดมาในไลน์นะครับ หรือว่าจะ inbox มาในเพจก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังก็ ล้นไร่ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับเป็นดกดีนะครับดกดีก็คือเน้นในเรื่องของบำรุงผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นผลถ้ามันสำปะหลังก็คือเป็นหัวนะครับก็ใช้ในการระเบิดหัวได้นะครับก็ใช้ต่อเนื่องกับล้นไร่นะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถสแกนไลน์สั่งซื้อได้จากตรงนี้นะครับมีราคาพิเศษให้สำหรับ FC นะครับย้ำว่ามีราคาพิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมราคามันในช่วง เดือนกันยายนนะครับก่อนอื่นสถานการณ์โดยทั่วไปตอนนี้ราคาเริ่มนิ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคยืนยงชาวดีคือแถวโคราชราคายังยืนอยู่เหนือ3บาทกว่าอยู่นะครับมัน 30% นะครับ ในขณะที่บางพื้นที่25% ก็ยังยืนอยู่เหนือ3บาทนะครับโดยเฉพาะชัยภูมิ มันแถวโคราชกับชัยภูมิราคาค่อนข้างจะดีนะครับในช่วงนี้จะเห็นนะว่าราคาบางพื้นที่ยืนอยู่เหนือ3บาทนะครับในส่วนของมัน 25% แล้วก็ เดือนหน้าก็จะเริ่มมีโรงแป้งค่อยๆทยอยเปิดขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็แน่นอนก็จะทำให้ มีผลต่อราคามันแน่นอนเนื่องจากมีแหล่งรับซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งของมันในช่วงตั้งแต่เดือนหน้าก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ พี่น้องเกษตรกรที่ไปขายมันเปอร์เซ็นต์ได้ราคาดีในขณะเดียวกันลานนะครับปกติเวลาลานเขารับซื้อมันเป็น มันรวมแต่เวลาไปขายเป็นมันเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้า ราคามันเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ก็จะทำให้ลานปรับตัวในการซื้อมันในราคาที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มในช่วงเดือนกันยายนยังมองว่ามีโอกาสที่จะ เพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับในส่วนของราคามันรวมนะครับอาจจะมีลุ้นใกล้แตะในส่วนของ2บาทนะครับ ในหลายพื้นที่ตอนนี้แตะไปแล้วในส่วนของราคามันรวมนะครับแต่ว่าในโซนที่ต่ำสุด1.50 บาท 1.60 บาทนี่ก็มีโอกาสที่จะ เข้าใกล้2บาทได้นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ถึงแม้ว่าภาพรวมจะเป็นขาลงนะครับ ภาพใหญ่ ระยะยาวจะเป็นขาลงของมันสำปะหลังแต่ว่า ถ้าเทียบกับราคาหัวมันสดที่ซื้อในตอนนี้กับในส่วนของแป้งมันสำปะหลังซึ่งยังยืนอยู่เหนือ17บาทต่อกิโลกรัมเนี่ย ก็ยังถือว่าราคาในช่วงนี้มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกอยู่นะครับในส่วนของ แนวโน้มราคามันในช่วงกันยายนนะครับเพราะฉะนั้น ฟันธงว่าช่วงกันยายนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รอขุดช่วงนั้น ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับมีโอกาสจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากตอนนี้คิดว่าราคาน่าจะนิ่งแล้ว ไม่ค่อยมีความผันผวนเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกตอนนี้แต่มันก็ยัง ไม่ขึ้นนะครับ ยังคงนิ่งอยู่นะครับจะเห็นราคาที่นำมาโชว์นะครับภาพรวมโดยเฉพาะโซนทางด้านเมืองหลวงของมันสำปะหลังก็คือชัยภูมิกับโคราชนะครับ ราคามันที่ชัยภูมิกับโคราชนี่ยังคงสูงอยู่นะครับ ก็บางพื้นที่เห็นสัญญาณบวกในบางจุดนะครับบางจุดมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับเห็นมีสัญญาณบวกในบางส่วนนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากข้อมูลของสมาคมโรงงานผลิตมันสำปะหลังนะครับมันเส้นตอนนี้ราคาเริ่มนิ่งแล้วนะครับหลังจากที่ลงมาแรงนะครับ ในส่วนของ ราคามันเส้นนะครับตอนนี้ ยืนอยู่ประมาณ7บาทกว่านะครับหลังจากที่เดือนที่แล้วยืนอยู่เหนือ2บาทนะครับขออภัยยืนอยู่เหนือ8บาทนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันราคาก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วยกเว้นกาฬสินธุ์ราคาตอนนี้กาฬสินธุ์ราคากลับมาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับราคาอัปเดตล่าสุดตรงนี้ข้อมูล วันที่23แต่วันนี้วันที่24นะราคาเริ่มที่จะมีสัญญาณบวกขึ้นนะครับ อย่างเช่นแถว อุดรอย่างนี้นะครับแถว โซนรอยต่อระหว่างกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรตรงนั้นก็เริ่มที่จะมีการปรับราคาขึ้นในบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันเสาร์นี้นะครับ ก็สำหรับฟันธงในช่วงเดือนกันยายนนิดนึงนะครับก็มีแนวโน้มอาจจะขึ้นต่อได้อยู่นะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังถึงแม้ว่าภาพรวมราคาจะลงนะครับภาพรวม ระยะยาวราคาแป้งมันมีโอกาสถอยลงนะครับซึ่งก็ส่งผลต่อในส่วนของราคาหัวมันสดก็น่าจะลงตามแต่ในระยะสั้นนี้ยังถือว่ามันสดยังมีโอกาสหัวมันสดยังมีโอกาสราคาไปได้สูงกว่านี้นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานที่แชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ